วันหนึ่งแจ็คน่ารัก ปีนไปตักน้ำบนภูเขา ทิวเป็นเพื่อนกับเจ้า ปีนภูเขาไปตักน้ำกับแจ็ค โอ้ยจะตกลงมา แล้วมองศีรษะแจ็คแตก ทิวก็มองดูแจ็คศีรษะเลยแตกเพราะตามลงมา สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจคันฉันได้พบเจอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีแบบไทยแล้วก็ไปแบบสากลสวัสดีทุกทุกคนแบบสากลแล้วก็แบบไทยแบบสากลแล้วก็แบบไทย
สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่าคุณครูจะพาเด็กๆ มาเคลื่อนไหวออกกำลังกายกันก่อนนะคะ อ่าโดยคุณครูจะมี คุณครูจะเปิดเพลงให้เด็กๆเต้นนะคะ แล้วในเพลงถ้าเกิดคุณครูชูบัตรคำขึ้น บัตรคำรูปไข่จะให้เด็กๆ นั่งส่งตัวเป็นไข่นะคะ แบบนี้ ถ้าคุณครูชูรูปหนอนให้เด็กๆคลานเลื้อยเหมือนหนอนค่ะอ่าถ้าคุณครูทำภาพ ถ้าคุณครูชูภาพดักแด้ให้เด็กๆกอดตัวเองเหมือนภาพผีเสื้อนะคะ ถ้าคุณครูชูบัตรคำเป็นรูปผีเสื้อให้เด็กๆกางปีกโบยบินเหมือนผีเสื้อนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วลุกขึ้นหาที่ว่างให้ตัวเองเลยค่ะ ใส่ตา อ่ะดูนะ ให้เด็กๆทำท่าปลาดาวอ่ะนอนลงไป อ่ะทำท่าปลาดาว หลับตาอ่ะทีนี้เด็กๆค่อยๆหลับตาลงไป อ่ะ หลับตา ให้เด็กๆคิดนะคะว่าเมื่อเช้าใครมาส่งเด็กๆมาโรงเรียนที่โรงเรียน ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ หัวเราะห้าที หัวเราะห้าที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม สติ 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 สงบ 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 สติ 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 สงบ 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 เอามือวางไว้ที่หัว ช่างน่ากลัว น่ากลัวจริงๆ
เอามือวางไว้บนบ่า ช่างสง่า สง่าจริง
เอามือวางไว้บนอก
ๆ ช่างตลก ตลกจริงๆ
เอามือวางไว้บนตัก ช่างน่ารัก น่ารักจริงๆ น่ารักเหมือนกับเด็กที่นั่งตัวตรง แล้วก็นั่งเก็บขา แล้วก็หันหน้ามาที่คุณครูนะคะ อ่ะต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆอ่านคำคล้องจองนะคะ โดยรอบที่หนึ่งคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อน รอบที่สองคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังและให้เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ รอบที่สามเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ อ่านรอบที่หนึ่งคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อน รอบที่สองให้เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ ส่วนรอบที่สามเราจะอ่านไปพร้อมๆกันนะคะคำคล้องจองวงจรชีวิตของผีเสื้อ ไข่กลมใบอ่อน นอนรอเวลา ฟักออกมาช้าๆ หนอนน้อยตัวกลม กินใบไม้เพลิน สุขใจภิรมย์ เติบใหญ่พองกลม เป็นผีเสื้อแสนงาม อ่ะรอบต่อไปคุณครูอ่านและให้เด็กๆอ่านตามนะคะ คำคล้องจอง วงจรชีวิตของผีเสื้อ ไข่กลมใบอ่อน ไข่กลมใบอ่อน นอนรอเวลา นอนรอเวลา ฟักออกมาช้าช้า ฟักออกมาช้าช้า หนอนน้อยตัวกลม หนอนน้อยตัวกลม กินใบไม้เพลิน กินใบไม้เพลิน ใจภิร ม ไข่ เติบใหญ่พอกลม เป็นผีเสื้อแสนงาม เป็นผีเสื้อแสนงาม รอบที่สามอ่านพร้อมกันค่ะเด็กๆ คำคล้องจอง วงจรชีวิตของผีเสื้อ ไข่ลงไปก่อน นอนรอเวลา ฟักออกมาช้าช้า หนอนน้อยตัวกลม กินใบไม้เพลิน สุขใจภิรมย์ เติบใหญ่พองกลม เป็นผีเสื้อแสนงามอ่ะเด็กๆ จากคำคล้องจองมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ มีหนอน มีผีเสื้อ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีไข่ ใช่ไหมคะ แล้วในค่ะ แล้วในคำคล้องจองเนี่ย ก่อนที่เขาจะเป็นผีเสื้อเขาเป็นอะไรมาก่อนคะลูก เป็นไข่ เป็นดักแด้อ่ะพอเขาเป็นไข่ทีเนี้ย เขาฟักออกมาเป็นตัวอะไรคะลูก อ่ะจากที่เขาเป็นหนอนแล้วเขากลายตัวมาเป็นอะไรคะ เป็นดักแด้ก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้เขาก็จะกลายเป็นผีเสื้อ อ่ะต่อไปคุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆดูนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปวิดีโอ จะไปชมคลิปวิดีโอเนี่ย เราจะมาตั้งข้อตกลงกันก่อนค่ะ ขณะที่ แหวนพลอยคะ อ่าขณะที่เราดูคลิปวิดีโอเราสามารถพูดแทรกได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆมีคำถามหรือว่าสงสัยให้เด็กๆถามได้หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอจบนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็อยู่กับคุณครูพริมพลอยกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้หน่วย ผีเสื้อแสนสวย ตอนนี้เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ อ่า ตอนนี้คุณครูพิมพลอยก็ได้อยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ที่มีผีเสื้อเต็มไปหมดเลย เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า วงจรชีวิตของผีเสื้อเหล่านี้ เขามีวงจรชีวิตเป็นอย่างไร เด็กๆ พร้อมที่จะไปชมสารคดีของคุณครูพิมพลอยกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆต้องนั่งตัวตรง แล้วก็ตั้งใจฟัง แล้วก็ตั้งใจดูกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมสารคดีกันเลย
ฉันคือไข่ของผีเสื้อ ฉันพร้อมที่จะออกสู่โลกภายนอกแล้วล่ะ งำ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 อึบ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 ดุกดิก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 อึบอึบอึบอุ๊ย ท้องของฉันติดน่ะ อาหารมื้อแรกของฉันคือเปลือกไข่ของฉันนั่นเอง ว้าว ใบไม้สีเขียว น่ากินจังเลย ฉันขอกินหน่อยละ งำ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 หืม อร่อยมากๆเลย งำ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 อุ๊ย ฉันอิ่มแล้ว ฉันขอพักตัวก่อนนะ ฉันจะกลายเป็นดักแด้แล้ว อึบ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  อึ๊บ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 ฉันกลายเป็นดักแด้แล้วนะตอนนี้ อึ๊บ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 ฉันพร้อมที่จะออกสู่โลกภายนอกอีกครั้งแล้ว ตัวฉันใหญ่ขึ้นแล้ว ใหญ่ขึ้นมากๆเลย ฉันแน่นมากๆเลย โอ๊ย ฉันขอขยับหน่อยนะ อึ๊บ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 โอ๊ย ทำไมถึงออกไม่ได้สักทีเนี่ย เย้ ฉันออกมาได้แล้ว ฉันขอขยับปีกขยับขาของฉันก่อนนะ ฮึม ปีกของฉันแข็งแรงมากๆเลย ฉันขอบินไปก่อนนะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
เริ่มจากผีเสื้อจะวางไข่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มบนใบไม้ ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามชนิดของผีเสื้อ เมื่อเวลาผ่านไป ไข่จะฟักออกมาเป็นตัวหนอน หนอนจะกัดกินเปลือกไข่ของตนเองเป็นอาหารในมื้อแรก จากนั้นก็เริ่มกัดกินใบไม้ เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า วัน เจ้าหนอนก็ได้โตเต็มที่ จึงชักใยยึดติดกับกิ่งไม้ และกลายเป็นดักแด้ ดักแด้จะไม่กินอาหารเป็นเวลา เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วกลายเป็นผีเสื้อที่โตเต็มวัยนั่นเอง
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ในวันนี้มาแบ่งปันพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพิมพลอยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเด็กๆ จากคลิปวิดีโอที่เด็กๆดูเนี่ย มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ วงจรของผีเสื้อใช่ไหมคะ ก่อนที่เขาจะมาเป็นผีเสื้อเขาเป็นอะไรมาก่อนคะลูก เป็นไข่ใช่ไหมคะ แล้วก็ฟักตัวออกมาเป็นอะไรคะ เป็นหนอนใช่ไหมลูก แล้วทีนี้เขาก็กลายเป็นดักแด้ใช่ไหมคะ อ่า เสร็จแล้วก็กลายเป็นอะไรคะ ใช่ อ่า คุณครูจะพาเด็กๆทวนคำศัพท์ในคลิปนะคะ อ่า คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังแล้วก็ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ Egg ไข่ Caterpillar หนอนผีเสื้อ Chrysalis แปลว่าดักแด้ Butterfly แปลว่าผีเสื้อ อาจากคำศัพท์ที่เด็กๆท่องไปเมื่อกี้ มีคำว่าอะไรบ้างคะ Butterfly แปลว่าอะไรคะขวัญข้าวค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วก็มีคำว่าอะไรอีกคะ Egg ไข่ใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆ ต่อไปคุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะครูจะให้เด็กๆเรียงลำดับวงจรของชีวิตผีเสื้อ อ่าจากที่เราดูคลิปวิดีโอไปเมื่อกี้ อ่าคุณครูก็จะนำรูปไข่ของผีเสื้อมาติดที่อันดับแรกของวงจรนะคะ จากนั้น อันนี้รูปอะไรคะเด็กๆ อ่าต่อไปรูปอะไรคะ อ่า คุณครูติดตรงนี้ถูกไหมคะ อ่าต่อไปก็กลายเป็นอะไรคะเด็กๆ อ่าคุณครูก็จะติดลงไปตรงนี้ อ่าโดยคุณครูจะให้เด็กๆติดลำดับวงจรชีวิตผีเสื้อนะคะ แต่ในรูปภาพที่คุณครูเตรียมมาก็จะมีตัวหลอกมาให้เด็กๆด้วย
โยกอะไรกันมันมา
อ่ะเด็กๆต้องสังเกตนะคะว่าเขาใช้วงจรของผีเสื้อไหม
มันไม่ใช่นะ
อ่ะเด็กๆยืนขึ้นประจำสีของตัวเองค่ะ
สีเขียวสีเหลืองสีฟ้า
เอามือจับหัว เอามือจับหู เอามือจับจมูก เอามือจับตา เอามือวางไว้ที่ตักค่ะ อ่า คุณครูจะให้เด็กๆเรียงลำดับวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะ โดยจะให้เด็กๆช่วยกันเรียง ถ้าใครเรียงลำดับเสร็จก่อน ให้เด็กๆยืนขึ้นนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ อ่า เมื่อกี้คุณครูพูดว่าอะไรคะเด็กๆ ถ้าใครถ้ากลุ่มไหนเสร็จก่อนให้ยืนขึ้นใช่ไหมคะ อ่ารอฟังสัญญาณคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเธอได้ยินช่วยชูมือขวา
ถ้าเธอได้ยินช่วยนั่งตัวตรง
เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปกันหรือยังคะ อ่าจากกิจกรรมเมื่อกี้คุณครูให้เด็กๆทำอะไรคะเด็กๆ
ติดรูปภาพ
อ่า
อันเริ่มต้นจากเป็นเสื้อ
เรียงลำดับวงจรชีวิตผีเสื้อใช่ไหมคะ อ่ากิจกรรมต่อไป คุณครูจะให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะ โดยคุณครูจะมีค่ะ อ่ะพร้อมกันหรือยังคะ สติสติสติสงบสงบสงบสติสติสติสงบสงบสงบพร้อมกันหรือยังคะ อ่ะอ่ะกิจกรรมต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะ โดยคุณครูจะมีดินน้ำมันให้ แล้วก็ให้เด็กๆเลือกใช้ตามที่เด็กๆจะปั้นเลย แล้วก็ให้เด็กๆนำมาวางไว้ที่ถาดที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ กิจกรรมที่สองคุณครูจะมีวัสดุจากธรรมชาติให้เด็กๆนำมาติดให้เป็นรูปผีเสื้อของเด็กๆเลยนะคะ ตัวอย่างของคุณครูค่ะ กิจกรรมต่อไปคุณครูจะมีรูปภาพให้เด็กๆระบายสีโดยครูจะมีรูปไข่รูปผีเสื้อแล้วก็รูปหนอนแล้วก็รูปดักแด้ให้เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนำกรรไกรมาตัดนะคะเสร็จแล้วก็นำรูปที่ตัดเนี่ยมาให้คุณครูต่อครูเพื่อที่จะให้คุณครูร้อย ใช่แล้วก็ให้เด็กๆผูกแบบนี้ที่ต้นไม้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมได้ยังคะ
เก็บไว้ในกระเป๋า
อ่ะคุณครูจะให้เด็กๆแบ่งกลุ่มออกเป็นสามกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมนะคะโดยคุณครูจะให้เด็กๆนำไม้หนีบมาติดที่ผีเสื้อตัวเองก่อนค่ะแล้วถ้ากลุ่มไหนที่ไม้หนีบหมดแล้วเด็กๆสามารถเข้ากลุ่มได้ไหมคะ อ่าเด็กๆก็เข้ากลุ่มที่มีไม้หนีบเหลือใช่ไหมคะอ่า มาแบ่งกลุ่มเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าหมุนเสร็จแล้วให้เด็กๆวิ่งไปใส่ที่ตะกร้านะคะ อ่าคุณครูจะให้สัญญาณนะ พร้อมหรือยังคะ หนึ่งสองสาม